เอานิ้วลงฉบับคนขี้เกียจจะเป็นยังไง แล้วเนื่องจากว่าเตยเป็นคนหนึ่งที่ขี้เกียจมากเหมือนกัน วันนี้ก็เลยมีแบบทดสอบวัดความขี้เกียจนั่นเอง โดยแขกรับเชิญวันนี้ของเราก็คือ
แม็กคุงเองจ้า
ว่าแต่ก่อนไปเล่นน่ะพี่แม็กเป็นคนขี้เกียจปะ
บ้า ปกติไม่ขี้เกียจเลย
โอเคงั้นไปเล่นกันเลย ข้อแรก เอานิ้วลงถ้าใช้เท้าเก็บทุกอย่าง อันนี้มีใครเป็นปะเนี่ยแบบขี้เกียจอะก็เลยใช้เท้ามันเลย
2เอานิ้วลงถ้าไม่ชาร์จแบตจนกว่าแบตจะหมด อันนี้คือบางทีอะเล่นจนแบตหมดแล้วอะเพิ่งจะมาชาร์จ
อันนี้ก็เป็นจริงสงสัยเหมือนกันมันจะขี้เกียจอะไรเบอร์นั้น
ก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมไม่ชาร์จเลย
3เอานิ้วลงถ้าไม่กินข้าวเพราะไม่อยากหา บางทีหิวนะ แต่ไม่อยากลุกอะ
4เอานิ้วลงถ้าใส่ชุดนอนทั้งวัน อันนี้บอกเลยว่าเน่าไม่เกินจริง ตื่นเช้ามายังไง ตอนเย็นก็ยังเป็นแบบนั้น
5เอานิ้วลงถ้ากระเป๋ารกมาก คือบางทีจัดกระเป๋าแล้วมาดูเฮ้ยขยะอยู่นี้วะเนี่ย
6เอานิ้วลงถ้านอนทั้งวัน
ก็อากาศมันสบายเนาะจะไม่นอนได้ยังไง 7เอานิ้วลงถ้าชอบเลื่อนนาฬิกาปลุกมีใครเป็นมั้งปะ